แต่อีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮามากบอกเลยว่าตอนนี้นาทีนี้วินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพลงเต่างอย
เต่างอย
เต่างอยอ่ะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงพลิกชีวิตลูกทุ่งหมอลำเสียงพิณพี่จินตหรา พูนลาภนะจ๊ะกลับมาเปี้ยงมาปังกันอีกครั้งแน่นอนเพลงนี้ฮิตกระหึ่มเมืองลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่ร้องได้เต้นได้ทั่วประเทศงานวัดเอ่ยหัวเมืองเอ่ยสถานบันเทิงดังๆเมืองกรุงเขาเปิดกันหมดทำให้วันนี้พี่จินตหราถือวันดีวันที่1กันยายนค่ะเดินทางไปที่จังหวัดสกลนครเพื่อทำพิธีบูชาพญาเต่างอยแล้วบอกเลยว่าปีนี้อลังการงานสร้างค่ะพี่จินตหราเขานำทีมงานไปทำพิธีบูชาพญาเต่างอยพร้อมกับรำบวงสรวงกับชาวบ้านในชุดชนเผ่าภูไทยที่ทั้งสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆคุณผู้ชมและอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในปีนี้
โอ๊ ย ค่ะ อา หือ
มีคนดังจากบ้านกกอกอย่างลุงพล มาร่วมแจมด้วยเพราะหลายๆคนรู้แล้วฟังแล้วว่าลุงพลเป็นอีกหนึ่งในนักร้องเพลงเต่างอยในเวอร์ชั่นล่าสุดที่ร้องประกบกับพี่จินตหราด้วยแล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมงานมากคึกคักมาก
เฮ้ย อา
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยดูบรรยากาศนะปีนี้บรรยากาศงานบวงสรวงพญาเต่างอยมีสีสันสุดๆเลยนะคะแล้วจริงๆเพลงนี้คือเพิ่งปล่อยออกมาได้ประมาณ3วันยอดวิวใน
ค่ะ
YouTube นะคุณ7 ล้านกว่าวิวแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเพลงนี้
โอ้โฮตกวันละ 2ล้านกว่าวิวอะ
ฮิตจริงอะไรจริงใครอยากดูภาพบรรยากาศของงานบูชาพญาเต่างอยปีนี้ติดตามกันต่อได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
เออ